ไปค่ะทุกคนออกเดินทางกันอีกครั้งนะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยแนนก็จะไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ โดยระยะทางจากบ้านเนี่ยไปที่อุทยานเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะคะ เออ ก็ ใช้เวลาเนี่ยดูจากในแมปนะ ดูจากใน Google Map เนี่ยมันก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะ คือตอนนี้พร้อมมาก ไม่ใช่เรานะ หมายถึงฝนเนี่ยพร้อมมาก ฟ้าแบบครึ้มมาแล้วอะทุกคน ดูดิ ดูความครึ้มสิทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อยู่แถวแถวอุทยานเขาชะเมานะคะ ไม่ไหวอะหิวมากนะ ก็เดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินทางกันไปต่อนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ คือเรา มาถึงสักพักแล้วแหละ ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าเราเอ่อมัวเดินหาที่กางเต็นท์อยู่นะคะ ว่าเราจะกางจุดไหนดีนะ เออ โอเค เดี๋ยวขอกางเต็นท์อะไรให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฟ้าแบบครึ้มมาแล้ว เดี๋ยวฝนจะตกก่อน ค่ะทุกคนนะคะแนนก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะคะ อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ เป็นแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ก็จะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ แต่ก็มีความแบบว่าอบอ้าวอยู่บ้าง แต่ก็เปิดพัดลมเนี่ยก็สามารถอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่เนาะ เออ แล้วก็ อ่าทางเข้านะคะ คือแบบ แนนขี่มาทางเข้าทางอุทยานใช่ป่ะทุกคน แล้วคือแบบว่ามันจะมีแต่ป่าใช่ไหม แล้วคือเรามาคนเดียวเว้ย เราก็รู้สึกแบบ เวงเวงอยู่เหมือนกันนะ คือมันมีแต่ป่า แล้วทีเนี้ยระหว่างทางเขาก็จะมีป้ายเขียนบอกว่า เอ่อ ระวังช้างป่าอะไรแบบเนี้ย เป็นระยะ เป็นระยะนะ แล้วทีเนี้ยคือ แล้วก็จะมี อีกป้ายหนึ่งที่เขียนบอกว่าตรงที่ช้างป่าชอบออกมาหากินอะไรแบบเนี้ย คือเป็นระยะเลยนะ คือแบบ แล้วระยะทางที่มันเป็นป่าๆเข้ามาในอุทยานเนี่ย มันก็ประมาณสัก สองสาม กิโลนะคะ ทุกคน เราก็ขี่รถเข้ามาด้วยความที่แบบว่าตุ้มๆต่ำๆอยู่ คือแบบ ใจแบบตุ้มๆต่ำๆอยู่นะ คือแบบมันไม่มีรถสักคันเลยนะ ก็ขี่มาเกือบจะทางเข้าที่ว่าจ่ายตังทางเข้าอุทยานอะ เออ ก็ถึงมีรถสวนออกไปคันนึง เออ ก็พอเห็นรถแล้วคือแบบว่าดีใจเว้ย เฮ้ย มีรถแล้ว มีรถแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเรากลัว กลัวแบบว่าจะแบบจ๊ะเอ๋กับพี่ช้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูดีทุกคนน้องปลานะคะ ตอนแรกไม่มีนะ พอเรามายืนอยู่ น้องปลาก็มากันเต็มเลยนะ มีแต่ตรงที่เรายืนนะ ตรงอื่นไม่มีเลย สงสัยมารอกินอาหารนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยฝนก็ได้ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วแนนก็ได้ย้ายเต็นท์แล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนแรกเรากางอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นน่ะ เห็นปะ ระหว่างต้นไม้สองต้นน่ะ แล้วทีเนี้ยคือพี่เขาบอกว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะทุกคน แล้วคือ เอ่อ เวลาแบบฝนตกอะไรเงี้ย ฟ้ามันเคยลงตรงต้นนั้นนะคะ ก็เลยย้ายออกมาตรงนี้เนาะ นี่ ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ไกลกันเลยนะ แล้วคือย้ายตอนที่ฝนแบบลงเม็ดแล้วอะ เออ คือทุลักทุเลมาก แต่ว่าพี่เขาก็ช่วยย้ายนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ นอนเฝ้าอยู่ตรงศาลาที่ใกล้ๆเราตรงนี้ ตกอีกแล้ว ลงเม็ด เมนูของเราก็คือยำหมูยอนะคะ นั่นก็ซื้อแบบจากในโลตัสมานะ แล้วก็แบบสำเร็จเกือบจะสำเร็จแหละ เขาบอกว่าสามขั้นตอนง่ายๆนะคะ ไม่ต้องล้างก็คือฉีกปรุงเสิร์ฟได้เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะมัน เปิดไม่ติด อดกินเลยค่ะ